ใจว่า ผมอยากจะจัดตั้งโครงการ100ภาพ100ใจช่วยมูลนิธิไทย คือวาดขึ้นมา100ภาพแล้วก็ให้มูลนิธิต่างๆเนี่ยเขาสมัครเข้ามาว่าเขาต้องการภาพไป เพื่อไปจำหน่ายหรือไปจัดประมูลแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปใช้ในโครงการต่างๆของเขา
ภาพวาดจากกาแฟภาพนี้เป็นหนึ่งในความพยายามในการสร้างรายได้ให้คนพิการของปรีดาลิ้มนนทกุล
เขาเรียกว่า bird eye view นะครับของจริง เราก็มีการ เราจะมีนโยบเขาเรียกว่าเป็น
กรรมการผู้จัดการบริษัท PWE Outsource Management จำกัด
process ว่าพอครบ2 วันแล้วเราจะโทรกลับ
ปรีดาประสบอุบัติเหตุรถคว่ำเมื่อปี 2544 ทำให้กระดูกต้นคอหักไปกดทับไขสันหลัง
ว่าเขาได้รับความช่วยเหลือแล้ว ผมมีความสามารถนี้ก็คือ ผมชอบวาดรูปกาแฟมากกว่า
มีผลให้เขากลายเป็นผู้พิการรุนแรง ไม่สามารถควบคุมอวัยวะได้หลายส่วน
อันนี้เป็นคนพิการที่เราทำงานที่บ้านนะ
จุดเปลี่ยนที่ทำให้ปรีดาตัดสินใจหันมาศึกษาวิธีการเพิ่มรายได้ให้กับคนพิการ
ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนี่ครับ เข้าสู่แพลตฟอร์มเนี่ย ไม่แน่คุณอาจจะ
คือการที่เขาถูกปฏิเสธโปรเจกต์งานเพราะความไม่เชื่อถือที่เป็นคนพิการ
พ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะรู้ว่าเฮ้ยลูกเรามีความสามารถเรื่องนี้นะ หรือแม้แต่ตัวคนที่เป็นผู้ใหญ่เองก็รู้ใช่เลยคือสังคมไม่ยอมรับเลยอันนั้นเป็นแรงบันดาลใจลึกๆเลยนะผมก็จะว่าเป็น ส่วนที่ซ่อนลึกที่สุดเลยว่า สังคมไม่รับคนพิการว่ามีความสามารถคือบ้านเราเนี่ย facility ไม่ดี คนพิการจะมาใช้ชีวิตแบบคนปกตินี่ยากมาก เพราะฉะนั้นคนพิการจะมีต้นทุนสูงกว่าคนอื่น เหตุนี้เป็นทำให้คนพิการเนี่ยไม่อยากออกจากบ้าน คราวนี้พอไม่อยากออกจากบ้านปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดขาดการเรียนรู้ขาดการพัฒนา ในด้านต่างๆสู้คนพิการคนปกติไม่ได้คนไม่พิการไม่ได้เลย เพราะนั้นถ้าคนพิการมีรายได้ มีเงินมากพอคราวนี้เขาจะทำอะไรก็ได้แล้ว นะผมเลยคิดว่าการที่คนพิการจะมีอาชีพเนี่ย แล้วมีรายได้ดีเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนพิการเนี่ยสามารถออกไปนอกบ้านได้ ก็จะเกิดการพัฒนาการ มีผู้ใหญ่คนพิการเนี่ยเขาเรียกเข้าไปคุยงานโปรเจกต์ telesales โปรเจกต์แรกกับทางฮัทเนี่ยผมก็เลย happy ผมก็ใส่เต็มที่เลยดีไซน์ซอฟต์แวร์ขึ้นมาพิเศษสำหรับคนพิการรุนแรงสามารถทำงานที่บ้านได้ ใช้ความรู้ความสามารถในเรื่องการบริหารจัดการ แล้วก็มีการจัดฝึกอบรมให้ความรู้คนพิการ ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จอย่างดีภายใน3เดือนมีคนตอบรับการใช้บริการถึง 30,000 คน มีเปอร์เซ็นต์สูงถึง 25% ซึ่งผู้ใหญ่ที่ฮัทบอกว่า ตั้งแต่เขารู้จักวงการ telesales มาในประเทศไทยเนี่ยสูงที่สุดแล้ว เขาใช้คำว่าทีมคุณเป็นทีมที่ดีที่สุดในประเทศไทยทีม telesales นะฮะ ของฮัทแล้วเราก็เลยได้ทำโครงการ telesales ของฮัทแล้วก็อื่นๆรวมกันต่อเนื่องอีก6โครงการต่อเนื่องมาเรื่อยๆใช่ telesales นี่คนที่ได้ที่1ที่2นี่มีรายได้แสนกว่าบาทภายใน3เดือน ซึ่งเขาไม่คิดว่าในชีวิตนี้เขาจะทำได้ มีอยู่คนหนึ่งพิการรุนแรงมา22 ปี ไม่เคยมีรายได้ มีพูดผิด คือเขามีรายได้น้อยมากเขาทำถุงใส่ถุงปัสสาวะนี่ฮะขายก็ไม่ได้เท่าไหร่ แต่เขาจบโปรเจกต์แรกกับเราเขาได้เงินไปน่าจะประมาณ 70,000 หรืออะไรหรือโครงการอื่นๆผมว่าไม่ต้องอะไรมากแค่เขาบอกกับผมว่าวันนี้เขามารับเงินแล้วเขาจะพาแม่ไปเลี้ยง MK ไปเลี้ยงอาหารนะ ผมว่าเขาก็ มันบอกอะไรได้เยอะแล้วคือธรรมดาพ่อแม่ต้องเลี้ยงดูเขาแต่นี้เขา ช่วยพี่น้องได้ เอาเงินไปซื้อคอมพิวเตอร์ให้น้องสาวซื้อมือถือซื้อแอร์ซื้อทีวี ผมว่าเขาภูมิใจแล้วว่าเขาหาได้แต่ในอนาคตระยะไกลเนี่ยเราก็จะพัฒนาให้ตัวสินค้ามีคุณภาพมากขึ้นเราตั้งชื่อแบรนด์ว่า By Heart นะครับอันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งซึ่งเป็นการสร้างอาชีพคนพิการเหมือนกัน สินค้าที่ทำจากมือคนพิการ
ก็คืออะไรก็แล้ว
อะไรก็แล้วแต่ที่ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นดินปั้น ถักโครเชต์ไหมพรม หรือแม้แต่วาดภาพหรือแม้แต่การทำ pop-up card ซึ่งตอนนี้กำลังมาแรงมากคราวนี้โครงการต่อเนื่องมาก็คือ Art by Heart ก็คือเรามีการจัดตั้งกลุ่มคนพิการที่มีการวาดภาพขึ้นมาตอนนี้เรารวมตัวกันได้ประมาณ7คนนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่า7คนนี้ไม่ใช่จิตรกร ไม่ใช่ศิลปิน คือคนพิการธรรมดาธรรมดาแต่ว่า รวมตัวกันเพื่อวาดภาพ เพื่อที่จะทำโครงการต่างๆขึ้นมาอย่างผมเนี่ยเป็น1ใน7ที่รวมกลุ่มกัน ก็ วาดภาพด้วยกาแฟ นะครับพยายามจะหาเอกลักษณ์ นะครับก็เลยวาดภาพด้วยกาแฟ ย้อนไปนิดนึงลืมไปอีกโครงการหนึ่งคือเป็นโครงการที่ทำรายได้คนพิการด้วยนะครับก็คือ เรามีโครงการดาวน์โหลดภาพวาด ซึ่งร่วมมือกับฮัทมาประมาณ เกือบ2 ปีเป็น Trial Project เอาภาพวาดสีน้ำของคนพิการ ที่ในอดีตเนี่ยเขาวาดเพื่อบำบัดจิต เหมือนกับมีอะไรให้เขาทำอะฮะ แต่ว่าในกลุ่มผู้วาดนี้เนี่ย 30-40 คนเนี่ย เราก็จะค้นพบหมายถึงว่าตัวโครงการไม่ใช่เรานะตัวโครงการก็จะค้นพบว่ามีคนที่มีความสามารถพิเศษ ที่เขาวาดภาพได้ดีขึ้นมา 4-5 คน เพราะนั้นภาพของเขาเป็นภาพที่สวย แต่คนอื่นก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฮะอาจจะดีบ้างเราก็เลยเอาภาพที่เขาเก็บเอาไว้2 ปีถ้าถึงตอนนี้ก็คือ4 ปีแล้วเนี่ย มาคัดเลือก ได้มาประมาณ80ภาพ แล้วก็80ภาพนี้ ไปคุยกับค่ายมือถือทำการดาวน์โหลด เขาก็เลยมีรายได้ จากการดาวน์โหลดภาพวาดนี้โครงการต่อๆมาก็อย่างเรามีแนวคิดเรื่องเด็กออทิสติก เด็กออทิสติกก็พยายามรณรงค์อยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่ามันไปไม่ได้เพราะผมคิดว่าบ้านเราอาจจะยังรับไม่มากคือในต่างประเทศเนี่ยเขาจะแต่ว่าตอนนี้มีโรงงานหนึ่งสนใจมากนะฮะกำลังดำเนินการอยู่ผมกำลังทำงานตรงนี้อยู่เด็กออทิสติกเนี่ยจะมีคุณสมบัติก็คือว่าเขาจะทำงานซ้ำๆได้ดี เพราะนั้นถ้าเรานึกหลับตานึกดูภาพดูเนี่ย หลายๆคนเนี่ยต้องหลับตานึกแต่ผมไปเห็นของจริงโรงงานมาแล้ว ผมเคยเป็น sales engineer มาก่อนเข้าโรงงานมาเยอะไงฮะทำให้เราเห็นว่าใน process การผลิตเนี่ยมันมี process ที่ใช้เวลาไม่มาก เช่น การหยิบอุปกรณ์หนึ่งมาวางในที่ที่หนึ่ง ในแผ่นอะไรสักอันหนึ่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ส่งต่อไปให้อีกคนหนึ่ง งานซ้ำๆแบบนี้เด็กออทิสติกในต่างประเทศทำได้ดี แล้ว output ของการทำงานดีด้วยดีกว่าคนปกติอีก ครับเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยต้องส่งเสริม ตอนนี้ที่ผมติดต่อไว้ก็คือเป็นโรงงานผลิตสายเบรก รถมอเตอร์ไซค์เขาสนใจมากเขาอยากได้เด็กออทิสติกเนี่ยมาทำงานว่าเรา
ปรีดามองว่าการที่ภาครัฐรวมทั้งประชาชนส่วนใหญ่มองว่าคนพิการคือภาระเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้คุณภาพชีวิตของคนพิการไม่ได้รับการพัฒนา
ก่อตั้งกลุ่มคนพิการขึ้นมา แล้วก็ เป็น backup ข้อมูล SMS ทุกค่าย ลงไปข้างล่างให้ดูนี่เป็นกิจกรรมทั้งหมดนะฮะ
หากปรับทัศนคติแล้วหันมาพัฒนาคุณภาพการศึกษา
เข้าไปในเว็บ
คุณภาพชีวิตของคนพิการให้สามารถพึ่งตัวเองได้
คือกาแฟมันจะมีกากด้วยนะฮะ
คุณภาพชีวิตของคนพิการไทยก็จะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด
เราถึงมาตวงนะครับ
ปริยลักษณ์บุญมั่นครบมุมข่าวรายงาน